สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆ จากพระสูตรหนึ่งที่ชื่อว่า มหาสาโรปมสูตรค่ะ
ครับผม พระสูตรนี้ใช้อุปมาหรือภาพเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องการตามหาแก่นไม้นี่แหละค่ะ ที่พระพุทธองค์ทรงใช้ชี้ว่าอะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการปฏิบัติธรรม หรือการเดินทางสู่เป้าหมายสูงสุดในชีวิตนะคะ
อือหือโดยเฉพาะเป้าหมายเรื่องการดับทุกข์ ซึ่งจุดเริ่มต้นก็มาจากเอ่อกุลบุตรที่มีศรัทธา ออกบวชด้วยความตั้งใจดีเลยนะครับ คืออยากจะพ้นจากความทุกข์เรื่องเกิดแก่เจ็บตาย
ครับ แต่ทีนี้ประเด็นคือระหว่างทางเดินเนี่ย มันก็มีอะไรอะไรที่อาจจะทำให้เราเอ่อหลงทางหรือว่าไขว้เขวไปได้ง่าย ๆ เหมือนกัน
ใช่เลยครับ เหมือนกับคนที่ต้องการแก่นไม้ที่แข็งแรงที่สุด แต่ระหว่างทางไปเจอศูนย์อื่น ๆ ของต้นไม้เข้า
แล้วก็ดันไปคว้าเอาส่วนนั้นมาแทนใช่ไหมครับ แบบว่าพอใจแค่นั้นซะแล้ว นั่นแหละค่ะ ประเด็นเลย อย่างในพระสูตรเนี่ยกรณีแรกที่ท่านยกมาก็คือ พอผู้ที่ออกบวชไปแล้วเนี่ย เริ่มได้ลาภสักการะมีคนนับถือ มีชื่อเสียง ได้รับคำชมเชยอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ครับผม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะ
ใช่ค่ะ แต่ปัญหาก็คือดันไปพอใจอยู่แค่นั้นไงคะ
อืม
เอ่อเพลิดเพลินมีความสุขกับสิ่งเหล่านี้จนถึงขั้นที่ว่าเอ่อยกตัวเองขึ้นมามองว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคนอื่น
เกิดความมัวเมาประมาทแบบนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการแต่แรกคือความดับทุกข์ แถมยังสร้างทุกข์เพิ่มอีก
อืมตรงนี้น่ากลัวนะครับ เพราะพระสูตรชี้ชัดเลยว่า การยึดติดในลาภยศสรรเสริญเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำให้ลืมเป้าหมายเดิมนะ
ค่ะ
แต่มันยังสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมา คือความถือตัว ความดูถูกคนอื่น
ดอ เออ
เราได้ลาภสักการะแต่ภิกษุอื่นไม่ได้ แล้วก็เกิดความประมาทในที่สุด
ซึ่งตรงข้ามกับเป้าหมายเดิมเลยนะคะ
ตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ พระพุทธองค์เปรียบว่าคนกลุ่มนี้ก็ได้ไปแค่กิ่งและใบเท่านั้นเอง ยังไม่ใช่แก่นที่ตามหาอยู่เลย
โห ฟังดูแล้วเหมือนเป็นกับดักแรก ๆ ที่เจอได้ง่ายเลยนะคะ แต่ถ้าก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ไปได้แล้วล่ะคะ ยังมีอะไรอีกไหม
มีครับ มีอีกหลายชั้นเลย พระสูตรไล่ระดับไปอีกครับ อย่างบางคนเนี่ยไม่ได้ติดเรื่องลาภยศ ชื่อเสียง แต่มาพอใจอยู่แค่การมีศีลที่บริสุทธิ์บริบูรณ์
อ๋อ คือเป็นผู้มีศีล มีความประพฤติดีงาม ไม่มีข้อบกพร่องเลย
ใช่ครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ แต่ถ้าพอใจแค่นั้น ยึดมั่นว่านี่แหละคือที่สุดแล้ว แล้วก็เริ่มยกตนข่มผู้อื่นอีก เรามีศีลแต่ภิกษุอื่นทุศีล
อืม ก็ยังไม่ถึงแก่นอีกเหรอคะ
ยังครับ ท่านเปรียบเหมือนได้แค่สะเก็ดไม้ คือส่วนนอกๆของเปลือกไม้นะครับ ยังไม่ใช่เนื้อแท้
สะเก็ดไม้ แล้วถัดจากสะเก็ดไม้ล่ะคะ
ก็เป็นเปลือกไม้ครับ คือบางคนอาจจะก้าวหน้าไปอีกขั้น ทำสมาธิได้ดีมาก จิตสงบนิ่ง แน่วแน่
ค่ะ อันนี้ก็ดูดีขึ้นไปอีกนะคะ
ดีขึ้นครับ แต่ก็ยังเป็นกับดักได้เหมือนเดิม ถ้าไปพอใจแค่นั้น คิดว่าสมาธินี่แหละ คือสุดท้ายแล้ว เกิดความยินดีแล้วก็อืมเผลอยกตนข่มคนอื่นอีก เรามีจิตตั้งมั่น แต่ภิกษุอื่นจิตไม่ตั้งมั่น
ก็กลายเป็นว่าได้แค่เปลือกไม้ไป
ใช่ครับ ยังไม่ใช่แก่นอยู่ดี
แล้วมีลึกกว่าเปลือกไม้อีกไหมคะ
มีครับ ลึกก็ไปอีกคือกระพี้ไม้ ส่วนที่อยู่ติดกับแก่นเลย แต่ก็ยังไม่ใช่แก่นแท้
กระพี้ไม้ อันนี้คืออะไรคะ
ๆอันนี้คือผู้ที่ปฏิบัติจนเกิดญาณทัสสนะครับ คือเกิดปัญญาเกิดความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงในระดับหนึ่งแล้ว
โอ้โห นี่ก็น่าจะใกล้มากๆแล้วนะคะเนี่ย
ใกล้มากครับ แต่ก็ยังหยุดได้อีก ถ้าไปยึดติดกับความรู้ความเห็นนั้น คิดว่านี่คือสุดทัศน์แห่งปัญญาแล้ว เกิดความพอใจ เกิดการยกตนข่มผู้อื่นอีกครั้ง และเกิดความประมาท
กลายเป็นว่าแม้แต่ศีลสมาธิหรือปัญญาเบื้องต้นอย่างญาณทัสสนะเนี่ย ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ก็ยังเป็นจุดที่ทำให้เราหยุดเดินต่อได้ถ้าเราไปยึดติดมันเข้า
ถูกต้องเลยครับ จุดสำคัญที่ทำให้มันกลายเป็นกับดักไม่ใช่ตัวคุณธรรมนั้นๆนะครับ แต่เป็นความพอใจและการยกตนข่มผู้อื่นที่ตามมาต่างหาก
เออ เข้าใจแล้วค่ะ คือพอได้สิ่งดีๆมา แล้วดันไปคิดว่า ฉันเก่งแล้ว ฉันดีกว่าคนอื่น แล้วก็หยุดไม่ไปต่อ
ใช่ครับ นั่นแหละคือการติดอยู่แค่สะเก็ดเปลือกหรือกระพี้ยังไม่ได้แก่นสารที่แท้จริงที่ต้องการตั้งแต่แรก
แล้วแก่นไม้ที่แท้จริงตามพระสูตรนี้ คืออะไรคะ อะไรคือสิ่งที่ผู้ปฏิบัติควรมุ่งไปให้ถึงจริง ๆ
แก่นแท้หรือเป้าหมายสูงสุดที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระสูตรนี้ก็คือ เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบครับผม หรืออีกชื่อคืออสมยวิโมกข์อสมยวิโมกข์
เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบ ฟังดูมีความหมายลึกซึ้งมากเลยค่ะ มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ถ้าแปลแบบง่ายๆก็คือ สภาวะที่จิตใจของเราเนี่ยหลุดพ้นจากกิเลส ความยึดมั่นถือมั่น และความทุกข์ทั้งปวงอย่างสิ้นเชิงครับ เป็นอิสรภาพทางใจที่มั่นคง ถาวร ไม่กลับมาเศร้าหมองหรือว่าตกต่ำลงอีกแล้ว
อ๋อ คือหลุดพ้นแบบเด็ดขาดไม่กลับมาเป็นทุกข์อีก
ก็จะไม่มัวเมา ไม่ยกตนข่มใคร ด้วยศีล สมาธิหรือปัญญาที่เขาได้มาระหว่างทางเลย
แต่จะใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นทางผ่านไปสู่เป้าหมายสุดท้ายแทน
ถูกต้องครับ เหมือนคนที่รู้จักต้นไม้จริง ๆ มองทะลุเปลือกนอกเข้าไปจนเห็นแก่น แล้วก็ตัดเอาแก่นไม้นั้นไปใช้ประโยชน์ได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้แต่แรก
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่กิ่งใบสะเก็ดเปลือก กระพี้จนถึงแก่น พอเราเข้าใจลำดับขั้นแบบนี้แล้วคำถามคือ บทเรียนจากเรื่องแก่นไม้นี่สอนอะไรเราเกี่ยวกับการใช้ชีวิตจริง ๆ บ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางธรรม หรือเรื่องเป้าหมายอื่น ๆ ทั่วไป
ผมว่าบทเรียนสำคัญเลยนะครับ คือการทำให้เราตระหนักว่าไม่ว่าเราจะตั้งเป้าหมายที่ลึกซึ้ง หรือมีความหมายอะไรไว้ก็ตามเนี่ย เช่นการพัฒนาตัวเอง การทำงาน หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ
ระหว่างทางมันก็มักจะมีผลสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือสิ่งดีๆ เกิดขึ้นได้เสมอแหละครับ เช่นเอ่อได้รับคำชมเชย ได้เลื่อนตำแหน่ง มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากขึ้น หรือแค่รู้สึกดีกับตัวเองในระดับหนึ่ง
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็เหมือนกิ่งใบ เปลือกหรือกระพี้ที่เราเจอระหว่างทางหาแก่นไม้
ใช่เลยครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี แต่
แต่ต้องระวังไม่ให้เราหยุดพอใจอยู่แค่นั้น
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญคือ การไม่ไปยึดติดกับผลพลอยได้เหล่านั้น จนลืมเป้าหมายที่แท้จริงที่เราตั้งไว้ หรือสำคัญผิดไปว่า สิ่งที่เราได้มาแค่เนี้ยมันคือที่สุดแล้ว
การรู้ตัวว่าอะไรคือแก่นที่เราต้องการจริง ๆ กับอะไรเป็นแค่เปลือกหรือผลพลอยได้นี่สำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญมากครับ มันจะช่วยให้เราไม่หยุดชะงัก ไม่หลงทาง และสามารถมุ่งหน้าต่อไปจนถึงเป้าหมายจริง ๆ ได้ แล้วก็สามารถนำแก่นนั้นมาใช้ประโยชน์ในชีวิตอย่างแท้จริงครับ
ฟังแล้วก็ชวนให้กลับมามองตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม ลองถามตัวเองดูก็ได้นะครับว่าในชีวิตตอนนี้ของเราเนี่ยมีเป้าหมายอะไรที่เรากำลังมุ่งมั่นอยู่ แล้วมีเปลือกหรือกระพี้อะไรบ้างที่เราอาจจะกำลังเอ่อหลงชื่นชม หรือยึดติดอยู่กับมันจนบางทีอาจจะลืมไปแล้วว่า แก่นที่เราต้องการจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่
แล้วมันอาจจะอยู่ลึกเข้าไปกว่านั้น
ใช่ครับ มันอาจจะอยู่ลึกกว่าที่เราคิด เนี่ยจะเป็นคำถามที่ดีให้เราแต่ละคนได้ลองนำกลับไปขบคิดสำรวจเส้นทางของตัวเองดูนะครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาให้ความกระจ่างเรื่องนี้ค่ะ
ยินดีครับผม